ครับสนุกสนานกัน นะ
คนละกระป๋องเอา เมาชวนเมาเซเอาเดิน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  ใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจ เมื่อครั้งนักอีนางวิ่งว่าจำได้ไหมเอาเป็นหัวทะเลมันมีคนวิ่งและอีนางคนตรงพอถึงสายของกระจิตลงตรงเดพี่สาวน้องชักพี่ชักน้องสาวเอาสาวสาวสาวเอาชักชักชักเอาชักชักชักเอาสาวสาวสาวเอาได้สายบอกกันมุนเมที่เคยนำนำกันเสียงธนูเสียงดังเข้าหูยามลมพันเพ เมาผู้ละธนูใบลังเสียงดังสนั่นมีมนต์
ครับจะเริ่มเข้าดาวกันแล้ว
เดินเดินดาดีเดินเดิน
จะได้
เอาเดินเดิน
เข้าดาวแล้วเนี่ย
เดินเดิน
เอาเข้าดาวแล้วเข้าดาวแล้ว
เดินเดินเดิน
เวลาแล้วเป๊ะแล้ว
เดินเดินเดิน ใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจเอาใจ
ไม่ไม่อยู่ไหนวะไม่ไม่
หาสิบเก้าแล้วหาสิบเก้าแล้ว
นับนับนับ
นับเขาดาวก่อน
เก้า
เฮ้ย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  เอานับเขาดาวก่อน
เดี๋ยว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 
ให้วินาทีเรา
เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวพูดว่าหาเก้าพัน
สิบสิบ
ไผบอกมาหก
ห้าแปดห้าเก้า
เขาจุดแล้วค่ะแล้วในบ้าน หกสิบแล้วอายุ
อ้าวเริ่มแล้วครับหมดเวลาของปีเก่าแล้วปีใหม่มาแล้ว ไทยโย ไทยโย ไทยโย
ไปละ
เชอะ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 
เฮ้ย กำลังนั่นเลย
เราต้อนรับปีใหม่กันแล้ว เชอะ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  ปีใหม่มาแล้วปีใหม่มาแล้ว โอ้ ปีขานปีขาน สวัสดี เชอะเชอะเชอะ
สวัสดีปีใหม่เด้อ
ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับในวันปีใหม่ ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยเงินทองนะครับ ขอให้รักกันทุกวันทุกวัน ปีเก่าอะไรไม่ดีโยนทิ้งไปเริ่มต้นปีใหม่ สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายให้มันลอยหนีไปกับปีเก่าซะ ปีใหม่เราก็ปรับปรุงตัวใหม่ ทุกอย่างปรับปรุงใหม่ให้หมด ต้อนรับปีใหม่สวัสดีปีใหม่ครับ ทุกคนขอพรตาอ้วแล้ว ขอพรเอานะครับขอพรเอา ปีใหม่ใครอยากได้พรดีๆจากผู้เฒ่าผู้แก่ ขอพรเอานะ อ่าใครอยากได้พรดีๆมาขอจากผู้หลักผู้ใหญ่นะ เออ รวยรวยรวยทุกคนรวย เด เดเด ไป เราเรากันนะ ปีใหม่ เกิดอุบัติเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อย ตอนนี้เขาปีใหม่แล้วมันทำอะไรกันในปีใหม่เฮ้ย เฮ้ยทำอะไรกันวะ
เฮ้ยเป็นไรกันน่ะ ตรงนี้เลยวะ ตรงนี้เลยวะ
มันเอาตรงนี้เลย
เข้าเต็นท์ได้นะครับเข้าเต็นท์ได้นะครับ เฮ้ยเรียกไปครับไปเก็บเองด้วย เรียกไปไปครับเก็บเองด้วยจะให้คำอวยพรกับแก่ลูกหลานนะครับ
อ่า
บอกไปอยู่นี่
อ่ะ ก็ อวยพรให้ลูกหลาน
มาแล้ว
โอ้โห ทุกปีใหม่แล้วที่นี่ ลูกหลานนี่คำพูดโน้นขึ้นเด้อหาเงินให้โชคให้ลาภทุกคนทุกคน
ครับสาธุ ครับสาธุ
เออ นี่นี่นี่
เอวังใช่ล่ะ
ให้มีโชคมีหมันหลายๆเด้อให้ถูกเลิกถูกหวยเด้อ ทุกคนทุกคนเด้อ
เอาอีกครับ เอาอีกครับอาจารย์
เด้อลูกลูกหลานหลานเอ้ยถึงถึงวันปีใหม่มาแล้วก็ขอให้โชคให้ลาภทุกคนทุกคนเด้อ
ครับ สาธุ
เอาเพลงโคราชจะเพลงนะ เอาเพลงโคราชจังหน่อย เพลงโคราชเพลงหนึ่ง เออเพลงโคราช
โอ้ กวางหลวงหลายล่าเหมือนนักตาลเขาป่าอีนางเอ้ยหลายหลอน
จ้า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 
แม่ก็เดินทุกคนแม่สาวเอ้ยวังงอนให้น้องขอไรรันให้น้องคันไรลงไม่แกล้งไม่แกล้งว่ายังจับปลาตะแคงวัง หนุ่มโทเขามาฟังพิถูกอย่างไรเขาคงจะรู้นางเอ้ยอย่าเห็น จะเห็นนี่เมตตาถูกมองนั่นเขาไปยกมองจากอีนาจงหองมันยกหมูยกเพื่อน มึงอย่าไปยืนขี่เซอเหมือนคนขี่เสาที่เขาลำเอาจนว่าทิศขี่เสก เห็นว่าไม่เอามึงอย่ามาพานนี่ที่เขาลำมึงเอ้ยจนพัน เอว
จ้าจ้าจ้า สาธุ อย่าให้เขาจับไปโยนลงขี่สีกนะนางเอ้ย ช้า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  หน่อยแม่คุณ เอ้า เอาแดนแดนต้อนรับปีใหม่กันหน่อยแล้ว
ทำไมอีกอ่ะ
เออ
มวนอยู่
Somebody, everybody, make some noise! Welcome to twenty nineteen! Right about now, we're about to turn this party all the way up! Let's go!
ตอนนี้ผู้ใหญ่อ้วนจะนอนเต็นท์นะครับผู้ใหญ่อ้วนมาเขาดาวน์ครับคืนนี้ ยอด ขอให้ทุกคนสนุกสนานในวันปีใหม่นะคะ ดีใจมากที่ทุกคนมาร่วมงานในวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับ รวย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 เงินทองไหลมาเทมา